สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกุมภ์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เปิดไพ่ห้าใบนะครับ คุยกันเรื่องงาน อ่า คุยกันเรื่องงานเลย วันนี้เรามาเจาะดูกัน ไพ่ห้าใบจะบอกอะไรกับเราบ้างนะครับ อ่า เรามาดูกันเลยนะครับ ใบที่หนึ่งครับ ใบที่หนึ่ง ใจความหลักสำคัญที่ปรากฏ ใบแรกจะเป็นใจความหลัก เกี่ยวข้องกับเรื่องงานกำลังจะเกิดอะไรขึ้น เด็กถือไม้หรือมหาดเล็กถือไม้ คุณต้องปรับตัว ถึงเวลาที่คุณจะต้องเรียนรู้และปรับตัว ทำไมต้องปรับตัว เพราะว่าสถานที่ที่คุณอยู่งานที่คุณทำนั้นมันกำลังจะแย่ มันกำลังจะไปต่อไม่ได้ มันอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมที่จะไปต่อ เพราะว่านักเรียนนักศึกษาดูนะครับ ในบรรยากาศของมหาเล็กถือไม้มันแห้งแล้ง เห็นปะ มันไม่มีความอุดมสมบูรณ์อีกต่อไป เพราะฉะนั้น มันไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีกับเราอีกแล้ว มันเป็นความแห้งแล้งอะ ความแห้งแล้งส่งผลถึงความร้อน พออะไรที่มีเกี่ยวข้องกับความร้อน เราจะทนอยู่กับความร้อนนั้นไม่ได้ ความร้อนนี่คืออะไร แรงกดดัน ร้อนกาย ร้อนใจ นะ นักเรียนนักศึกษา พอร้อนกายร้อนใจ มหาดเล็กถือไม้ จึงต้องมีการปรับตัว เริ่มที่จะปรับตัวแล้วนะ ไอ้นี่แค่ ปัญหาระดับหนึ่ง เพิ่งจะเริ่ม เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือการปรับตัว เรียนรู้เทคโนโลยี เรียนรู้การใช้งานฟังก์ชันใหม่ๆ เรียนรู้ที่จะทำอะไรใหม่ๆ ปรับตัวนะครับ การปรับตัวก็คือการที่เราจะต้องเสริมสร้างสมรรถนะความรู้ความสามารถ ไม่สามารถที่จะอยู่ต่อไปได้อีกแล้ว จึงต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆเข้ามา เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ถามว่าจะได้ถึงขั้นย้ายงานไหม มหาเล็กถือไม้ยังไม่ได้ย้ายงาน ยังอยู่ที่เดิม แต่แค่อยู่ในเรื่องของการปรับตัว เป็นมีโอกาสได้ไหมที่คุณกำลังจะหางานใหม่ มันก็เป็นไปได้นะ คุณอาจจะอยู่ที่ทำงานเดิม แต่คุณกำลังใช้เวลาในการหาที่ทำงานใหม่ คุณก็ไม่ได้สนใจกับงานที่ ทำอยู่เดิม ใจไปพะวงกับเรื่องของหาที่ทำงานใหม่อย่างนั้นมากกว่าอันนี้ได้นะนักเรียนนักศึกษานะ ทีนี้เรามาดูต่อเมื่อเราต้องปรับตัวเรียนรู้ที่จะอยู่รอดให้ได้แล้วเนี่ย ใบที่สองครับ ผลกระทบ อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดในใจมันส่งผลกระทบอะไรกับตัวของเรา เออ เพราะว่าเด็กมหาเล็กถือไม้เนี่ยมันอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งเขาเอาอะไรมาให้เราต้องมาเรียนรู้อะ มันอาจจะเป็นภาระงานภาระหน้าที่ที่ถูกโยนมาให้เรา ต้องเรียนรู้ต้องศึกษาต้องทำก็ได้ด้วยเช่นกันทีเนี้ยเราจะมาดูซิว่าใบที่สองเนี่ยผลกระทบของสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไร จากมหามหาเล็กถือไม้กระโดดมาเป็นราชาไม้เลย ผลกระทบอ่าเราเราเริ่มโฟกัสได้แล้วนะสองใบเนี้ย จากปรับตัวเพราะถูก แรงบีบคั้นแรงกดดันหรือมีภาระหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาอยู่ในมือแล้ว การปรับตัวในครั้งนี้ส่งผลกระทบยังไง มาเป็นราชาไม้เลย ตำแหน่งหน้าที่การงานความรับผิดชอบ จริงๆอาจจะอยู่ในตำแหน่งเดิมก็ได้แต่ความรับผิดชอบมันมากขึ้นมันใหญ่โตขึ้นจากมหาดเล็กกลายเป็นราชา ด้วยความรับผิดชอบสิ่งที่อยู่ในมือต้องทำ อ่าถามว่ามันดีขึ้นไหมมันเป็น ไพ่บวกไหมหรือเป็นไพ่ในเชิงลบ จากมหาดเล็กถือไม้มาเป็นราชาไม้ ผลบวกคือในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ แต่ผลลบเกิดขึ้นจากสภาวะจิตใจที่คุณเองอาจจะอยากไม่อยากทำก็ได้ อ่ามันอยู่ที่ว่าคุณพร้อมที่จะทำไหม เพราะว่าอย่าลืมว่าเริ่มต้นจาก สถานที่ที่มันร้อนร้อนกายร้อนใจ อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็คือแรงผลักดันให้คุณได้มานั่งเก้าอี้แล้วไง นั่งเก้าอี้ที่ตัวใหญ่ เก้าอี้ในการทำงานที่ตัวใหญ่มันก็คือภาระหน้าที่บทบาท บทบาทหน้าที่ที่มันใหญ่ขึ้น ถ้าในมองในความรู้สึกก็คือคุณมีอำนาจสั่งการคุณทำอะไรได้มากขึ้นคุณโตขึ้น มีพวุฒิภาวะมีประสบการณ์ที่มากขึ้นก็ได้ หรือคุณกำลังจะเปลี่ยนงานใหม่แล้วได้ตำแหน่งงานที่มันสูงขึ้นก็ได้ ใช่ปะเราสามารถมองแบบนี้ได้นะนักเรียนนักศึกษา จากมหาได้ถือไม้เป็นราชาไม้เลย จากการที่คุณนั่งสมัครงานไปหาที่สมัครงานแล้วได้ตำแหน่งใหม่มีความชำนาญมีประสบการณ์ มาตำแหน่งใหม่ได้คุมทีม อย่างนี้ก็ได้นะ อืม มันโตขึ้นแต่โตขึ้นเพราะสภาพแวดล้อมมันบีบบังคับให้โตขึ้น อ่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าการเติบโตเกิดเพราะว่าแรงบีบคั้นแรงกดดัน เออแต่ต้องมาดูจริงๆว่าภายในลึกๆจิตใจคุณโอเคไหมคุณชอบไหม เออ หรือมันทำให้คุณต้องเหนื่อยกับการที่คุณต้องมาโฟกัสสิ่งที่อยู่ในมือ เพราะว่าอะไร <coughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องของภาระหน้าที่และความรับผิดชอบ อ่า เพราะเพราะฉะนั้นเราสามารถบอกกับชาวราศีกุมได้ว่า เหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานคือการปรับตัวคุณเตรียมเลยครับคุณอาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่ที่ใหญ่ขึ้นคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอาจจะได้ ได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่ที่ ใหญ่โต ใหญ่โตนะหน้าที่ที่ใหญ่โตนะ อาจจะเป็นเกียรติประวัติเป็นศักดิ์ศรีเป็น เป็นงานที่สามารถทำให้มีชื่อเสียงได้ แต่งานนั้นแหละที่คุณได้มามันมาจากแรงบีบคั้นและแรงกดดัน ถ้าคุณสามารถฝ่าฟันกับแรงบีบคั้นตรงนี้ไปได้ ถือว่าคุณจะบรรลุ ในหน้าที่การงานครั้งหนึ่งในชีวิตเลยเพราะว่าจากเด็กมหาเล็กถือไม้เป็นราชาไม้เนี่ย มันเป็นโอกาสสร้างชื่อเสียงมันเป็นโอกาส โอกาสที่มาพร้อมกับแรงกดดัน อืมถามว่าเครียดไหมมันมันมันนั่งอยู่ในตำแหน่งเนี้ยทุกสายตาจะมาจับจ้อง สังเกตดูราชาไม้ครับจะไม่กล้าจะไม่มาสบตาจะไม่มองเลยนะโฟกัสที่ไม้นี่อย่างเดียวนะ เออ เพราะทุกสายตามาจับจ้องที่ราชา ราชาจึงต้องไปโฟกัสที่งาน ไม่มีเวลาที่จะมาสบตาใครๆโอเคป่ะ อืม นี่แหละคือราศีกุมในเรื่องของการทำงานมันอาจตอนนี้มันอาจจะเกิดสภาวะ การเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งในการทำงาน ถ้าให้มองว่าเป็นไพ่บวกก็คือ หน้าที่ความรับผิดชอบอำนาจมีมากขึ้น แต่สิ่งที่ตามมาคือแรงบีบคั้นแรงกดดันแรงเสียดทาน โอเคนะ ทีนี้เรามาดูว่า ปัญหาอุปสรรค ข้อที่ควรระวังในเมื่อตำแหน่งหน้าที่การงานมันใหญ่ขึ้นมันมีความรับผิดชอบมากขึ้นเนี่ย ปัญหาอุปสรรคข้อควรระวังคือเรื่องใด เห็นไหมมันส่งผลต่อสภาวะจิตใจคุณจริงๆเลยเนี่ยเบื่อเซ็งท้อแท้ ไม่อยากจะทำเลย เออ เนี่ยอาการเบื่อเซ็งท้อแท้เหมือนแบบโอ้โยนงานมาให้ทำอีกแล้วอารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่า เออ นี่นะ ปัญหาอุปสรรคคือให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ เรื่องของสภาวะจิตใจ เรื่องของความเบื่อหน่าย เจ็ดเหรียญเนี่ยอาจจะเป็นสมาสภาวะของการที่ว่าไฟในการทำงานมันมอด ไฟมันเหลือนิดเดียวมันไม่มีความกระตือรือร้น อ่า อันนี้ต้องระวังนะ เพราะว่ามันมาจากแรงบีบคั้นแรงเสียดทานไง ทำให้คุณรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งท้อท้อไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่เอาอะไรมาให้ทำก็ไม่รู้ เออ แต่ แต่อุปสรรคข้อควรระวังอะไรเนี้ย ผมมองว่านะ เจ็ดเหรียญคือบททดสอบ ถ้าคุณผ่านบททดสอบอันนี้ได้เนี่ย คุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า แต่ตอนนี้คุณยังไม่เห็นหรอกผลตอบแทนน่ะ คุณ คุณเห็นในสิ่งที่มัน คุณเห็นในสิ่งที่คุณเห็นน่ะ แต่มันยังมีดี ยังมีผลตอบแทนที่ยังซ่อนอยู่ที่คุณยังไม่รู้อะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณขี้เกียจขุดแล้วอะ มันมีต่อนะ มันมีอีกเยอะเลยนะ แต่คุณขี้เกียจขุดแล้ว คุณได้มาเหรียญเดียว คุณคิดว่าคุณพอใจแล้ว คุณก็เลิกขุด เนี่ยอารมณ์จะเป็นประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณ ฝ่าฟันต่อไปสู้ต่อไป แต่สภาวะหมดไฟอ่ะ ตอนเนี้ยอยากให้คุณหาเวลาหาจังหวะไปชาร์จแบตให้กับตัวเอง สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองว่าเฮ้ยยังมันยังมีอีกขุมทรัพย์ มันยังมีอีกสิ่งดีๆยังเหลืออยู่ให้เราขุดต่อนะ ถ้าเราพยายามขุดต่อไป พยายามทำต่อไปอ่ะ มันจะมาไหลรวมกันที่คุณเป็นจำนวนมากเลยนะ แต่สิ่งที่คุณเห็นมันแค่นิดเดียวเอง ตอนเนี้ยคุณก็เลิกซะแล้วคุณคิดว่าเอ้ยจะขุดต่อดีไม่ขุดต่อดีมันได้มาเหรียญเดียวเอง แต่จริงๆมันมีซ่อนอยู่ มันมีเพชรซ่อนอยู่ มันมีผลประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ในนี้ อยากให้คุณมีไฟเริ่มที่จะทำมันต่อไปเพื่อผลอันดีที่จะตามมาในภายหลัง อืม แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรหรอก เพราะว่าเราเห็นแค่สิ่งเดียว เราเห็นแค่นิดเดียวแล้วเราก็เริ่มท้อแล้ว โอเคนะ ระวังเรื่องท้อแท้เบื่อหน่าย อันเนี้ยต้องระวังให้ดีนะ เพราะว่าโอกาสมันมีมา แต่ใจคุณยังไม่พร้อมที่จะสู้ อืม แต่ถือว่ามันเป็นบททดสอบ ผมมองว่าเป็นบททดสอบครั้งใหญ่ในชีวิตของการทำงานเลยนะ ทีนี้เรามาดูต่อว่าสิ่งที่คุณควรทำหรือต้องโฟกัสเป็นพิเศษ เออ นี่ไง ห้าเหรียญคุณต้องโฟกัสพิเศษเลย ถ้าคุณได้มาเนี่ย มันจะ ถ้าเนี่ย ห้าเหรียญสิ่งที่ต้องโฟกัสเป็นพิเศษก็คือเรื่องของรายจ่าย ผลตอบแทน การเข้าไม่ถึงผลประโยชน์ คุณต้องมองเนี่ย คุณ ถ้าคุณเลิก คุณท้อแท้เบื่อหน่าย คุณจนเลยนะ ถ้าคุณมุ่งมั่นต่อไปเนี่ย คุณจะมีเงินเยอะเลยนะ ถูกปะ แต่ถ้าเนี่ยเรื่องที่ต้องโฟกัสเรื่องของผลตอบแทน รายรับ อ่าผมอยากให้คุณโฟกัสเรื่องนี้เป็นพิเศษเรื่องของผลตอบแทนเบื่อหน่ายเซ็งท้อแท้ได้มาเหรียญเดียวเป็นไงล่ะจนเลยใช่ไหมแต่ถ้าคุณมุ่งมั่นเห็นไหมอย่างที่ผมบอกอ่ะมันมีอะไรดีๆซ่อนอยู่อ่ะ คุณก็จะสามารถเข้าถึงโอกาสได้มากขึ้น นะอยากให้คุณลองโฟกัสพิเศษให้มองมองในเรื่องของเงินเอ๊ะเอาหน้าขยันหน่อยไว้ทำงานมันอาจจะได้เงินเพิ่มขึ้นมันอาจจะได้ผลดีๆตอบแทนกลับคืนมา โอเคนะให้นึกถึงเงินในกระเป๋าไพ่บอกว่าประมาณว่าเอ้ ถ้าเบื่อท้อเซ็งเมื่อไหร่ให้เปิดกระเป๋าตังค์ดูทันทีเงินมันน้อย ไพ่ก็จะออกมาเป็นอารมณ์นี้นะเรามาดูคำแนะนำนะครับคำแนะนำจากไพ่บอกว่าไง ชีวิตยังต้องก้าวไปต่อครับยังต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องทำแปดไม้ ความสำเร็จการเติบโตกำลังจะเกิดขึ้น ขอให้คุณมีความเพียรพยายามมีไฟในการทำงาน อย่าท้ออย่าแท้ ขอให้คุณตั้งมั่นอดทน ผ่านบททดสอบนี้ไปให้ได้ สิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามาสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ราศีกุม โอเคไหมน่าจะดีดีขึ้นนะตอนแรกมันจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากทำเราบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่เป็นอยู่เราก็โอเคแล้ว เออแต่ไอ้ที่เป็นอยู่ แล้วโอเคแล้วอ่ะมันคือการหยุดการพัฒนาไงเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็จึงมอบภารกิจมอบหน้าที่มอบบททดสอบมาให้กับตัวเรา ถ้าตัวเราฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้อ่ะผลตอบแทนรางวัลโบนัสสิ่งต่างๆมันจะเข้ามาหาเราอย่างถาโถม มันคือสิ่งที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะแต่พระเจ้าไม่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับเราเลยนะเขาให้เราโดยการผ่านบททดสอบถ้าคุณทำบททดสอบนี้ได้คุณก็ได้ A ได้ B ได้ C นี่คือผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้น มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆมันต้องผ่านการฝึกมันต้องผ่านการทดสอบ ถ้าคุณสอบผ่าน บททดสอบนี้คุณสามารถทำได้แน่นอนผลรางวัลผลตอบแทนมันย่อมเป็นของคุณโดยชอบธรรมแน่นอน จบแล้วนะครับราศีกุมในเรื่องของการงานนะขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ